กูว่าไอ้นี่น่าจะสำคัญกว่าการ์ดจอถ้ามึงเฮ้ยรถมา
รถมาจิม
เออเออ
เออไปเลยไปเลยทางไหนอะ
ข้างหลัง
ไหนอะ
เฮ้ยมันชนมันชนมันชน
ข้างล่าง
ดิบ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  เอาตายเลย อะไรอะ
อะไรอะ จำไม่ได้ว่ะ
เล่นเลยน้อง โอ้ยวงมา
วงไม้แก้ววะ ยิงใครอะ
นี่ในโมกอะในโมกอะ เหลืออีกตัว
สวย ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย
เท่านี้ปะ
หลังหินเหลืออีกตัวหนึ่ง
ฮะเหลืออีกเหรอ
ที่ไหน
หลังหินเหลืออีกตัวหนึ่งหลังหินเออหลังหินเนี่ยเสื้อแดง
เห็นละเห็นละ
อ๋อ
ตายตายตาย
ตาย
หัวแตกเออตาย
แล้วตัวไก่ปะเพื่อนตัวไก่ไหม
เห ลือบ้านยาววะเนี่ย
เหลือบ้านแล้วปะ
เออ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนะ มันขึ้นมาข่าวนี้แล้ว
เหยียบใช้ได้
ไอพวกเด็ก
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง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 หมากูตัวนึงกูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้
ข้างล่างเหรอ
เออ
โอเค
ต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอต้นไม้มีของปะ
มีไฟมีไฟกูมีไฟ
กูแฟดให้ปะกูแฟดให้ ไล่เลยเพื่อนป่าขวานะป่าขวานะ โดนแล้วนะ
เต็มไฟกูดีที่
อันนี้ตัวหนึ่ง เจอละ น้ำมันหนตัวนึงพี่ ห้องน้ำในห้องน้ำ
ลวงลวง
ตัวไหนเนาะ
ตัวต้นไม้ตัวเอ้ยตัวห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำสองตัวเลยพี่
ไม่ไหนหรอวะ เอ้าหายเฉย หายไปไหนแล้ววะน้อง
เฮ้ยวิ่ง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  ข้าม
ข้ามกลับมาใช่ไหม
หลังหิน
น้องน้องน้องน้อยนี่หน่อย
หลังหินมา
ตายหมด อะไรนะ โล่งๆเลยนะเรา
วิ่งไม่ได้หลุมเลยนี่มั้งน่าจะเล่นตรงหลุมกูเนี่ย
เออ
ฉีกซ้ายโล่งมาไว้อะ
เอาให้ชัวร์กูมีระเบิด3ลูกอะเดี๋ยวมันบวกกันนะ
เนี่ยตีกันแล้วเพื่อน
นี่มันตีกันเนี่ย
18 แล้วเพื่อน
18
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ UMP
นี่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 เออ
เนี่ย
นี่นะยิบเอ้ย
กูมันตีมันตีกันมันตีกัน
จบเพื่อนหลับต้นไม้ ลวงลวง
มากูตัวหนึ่งเพื่อน มากูตัวหนึ่งมากูตัวหนึ่ง
โอเคเพื่อน ยังไม่ล่วงใช่ไหม
เอออันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ
เอ้ยมันใครลาดกูอะ ใครลาดกูดิ
กูสามเฮีย
มันศพนี่ว่ะ
เฮ้ยกูได้สามตัวเลยตีใครบ้างวะเนี่ย
ใช่เหรอมึงยิงสามคิวเลยเหรอ
เออมันน็อกก็สามตัวกูยิงหมดเลยอะ
เอ้า สองตัวอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ เพื่อนเดินชิดอยู่นะ
อุ้ยเหี้ยขา
เพื่อนมึงเห็นไหมนะไอ้เหี้ย
ว้าว โอ้โหอะไร
ตัวท้ายแล้วเพื่อน อยู่ตรงรถตรงรถตรงรถเสียตรงรถเสีย
มาก็เดี๋ยวเพื่อน
เห็นปะเห็นปะ สวยเหี้ยได้ระเบิดเฉย
นี่ได้ระเบิดพอดีเลยวะ
มึงได้กี่ขิวเนี่ยเพื่อนเป็น10ปะเนี่ย
ระเบิด ใช้ได้มา8ตัวเองมึงสิบสักทีเล่นไหนเฮีย โดนระเบิดแล้ว
รถระเบิดเหรอ
ไปไม่ได้ไม่ได้แล้วไอ้เฮียนอกจากวิ่งลงมาข้างล่างอ่ะ
เออ
ถ้าวิ่งลงมาเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย
วิ่งแล้ว ก็ไม่ใช่รถไอ้เหี้ยรถไหล
เอ้ยเกินไป
ฮะ
ไอ้มีจากมุมไหนวะน่ะ
Nope, nope.
อ้าวหมดเหรอ
เฮ้ย
กูยิงมั่ว
ไปเรือก็ได้ปะเอ้ยเอา
วิ่งมาทำไมเนี่ย
กลางได้ปะ
ตั้งนานไม่ยิงไอ้เหี้ย10 วิ10 วิ15 วิ
ชุดใหม่อ่ะ
เฮ้ยเกี่ยวต้นไม้เหี้ยละ ฮึบ
หยองอยู่ข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยระเบิดเกือบกูเกือบตายเหี้ย ระวังเด้อ
เฮ้ยเหี้ยปืน
เหี้ย
เหี้ยนี่
เอ้า
Number three.
ปืนเหี้ยนี่แม่งน่าเกลียดจังเลย
ถอยเพื่อน ตัวท้ายละ หมดหมดหมด
เปิดบ้านโดนที่อื่นยิงมานะ
ใช่เหรอ
เออที่อื่นยิงมาที่อื่นยิงมา ตอนที่กูกำลังจะเดินมาหามึงอ่ะ กูโดนเคอจากที่อื่น
เออ ลงซ้ายมือมึงอะ
เออได้ยินละ กูโดนแฟดไอ้เหี้ย
ปิดขอบซ้ายอยู่
ของเพื่อนกำลังมา
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
กูติดกระโดดอยู่ข้างล่างเลย น่าจะโดนยิงนะ
ตายตายตาย
สวยเพื่อนคมคมคม
โอ้ยมีตัววิ่งมาข้างล่างอีก
หนา
มากูมากู
เหลือซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวเลยน้อง
แป๊บนึงนะพี่จิม ไอ้เหี้ยเป็น มองขวาเลย
น่าจะวิ่งอ้อมหลังบ้านว่ะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่นอนอยู่
เอ้าเนาะ
เฮียยิงไม่โดนไอ้ซ่า เฮียหลังหินมันไม่นอนยิงไม่โดน เดี๋ยวมันทำเฮียตีหนึ่งแหละกู
อ้าวรถมึงยางแตกนะรถมึงยางแตกนะ
เฮีย
ล่วงนะ
สองตัวเพื่อน
โอเคบ้าน
ไอ้เฮีย
โอ้ยไม่เล่นกระสุนเขียวเลยวะ มาแล้วเพื่อน ใครมาไม่รู้ น่าจะผ่านเอ้ยจอดว่ะ
ได้เนินเลย
แล้วกูลากไง ปั๊มยาอยู่เด้อ สวยเพื่อน เจ๋งมันมาเดินมากำแพงแล้ววะ
เออกูบอกมันมีเดินมาตัวหนึ่งอะ
บอกให้บอกให้
มาละ
ไม่เห็นนะ ข้างล่างให้มั้ง สวยพี่
ตีเดิม
เฮ้ยข้างบน
เออ 1989มันอยู่ไหนน้อง
ชี้อยู่ตรงเนี้ยพี่จิมตรงเนี้ย
โดดแล้วไม่โดดแล้ว
มันวิ่งลงวิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้วเจ็บมากมันเจ็บมากนะมันเจ็บมาก
แล้วจิ้ม
นัดเดียวนะ
ข้างบนมี
น็อกเพื่อนข้างล่างมาแล้วข้างล่างแล้วข้างบนข้างบน
หลังคามีสวยเพื่อน เรือหลังคาบ้าน
เออเดี๋ยวขา
เฮ้ยบนหัวผมมี
ฮะ ไม่ต้องไปตะโกนหรอกพี่
เออคุณตี้ไอ้ซ่า
แล้ว
เอ้า
คุณตี้ต้นไม้ต้นไม้ชิดเราชิดกำแพงแล้ว
กูไม่มีหมวกว่ะเพื่อน
กูรอ กูกลัวแบบกูวิ่งข้ามไปแล้วแม่งมันเหมาะหันมามองเงี้ยอย่างเหี้ยเลย มาหน้ากู
เออ
เหี้ยยิงก็ไม่โดนสัตว์ ที่ไหนวะที่หกวะ ที่10มันโดนที่หกยิงใช่ไหมหรือว่ามันยิงที่หกวะ
ไม่ชัวร์ว่ะ เฮ้ยตัวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จิมจิมจิมถอยก็ได้เอ้า
บนหัวผมเลยบนหัวผมเลย
โอเคเนาะ
สองตัว
ไปสองตัวมันวิ่งไปสองตัวใช่ไหม
เชี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออยู่
เออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ข้างล่างตัว เอ๊ะ
โอ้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 
เพื่อนสองตัวเลย
เออดิ
อยู่ข้างล่างตัวนะ
เออเออ เพื่อนมึงดูได้นะถ้ามันวิ่งใส่กูตรงนั้น
ไอ้เหี้ยเพื่อนไปยิงใครอ่ะ
เดี๋ยวกูมาให้ อยู่ในบ้านเพื่อนจิมจิมเข้ามาตัวนึงจิม
อืมเหลือตัวล่างวะ
ตัวเอ้ยตัวล่าง
ตัวไหนเพื่อน
ข้างล่างเพื่อน
ข้างล่างพี่
หมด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 
โอ้ยเฮียยิงไม่โดน เฮียอะไรอ่ะ
แล้วใครยิงกูเชี่ยวเชี่ยวหัวกูวะ
กูยิงไม่โดน
<laughs>
ไอ้สัส
ชุบตัวนี้ปะ
นี่ สวย
เอ้ยแชมป์ว่ะเค เกิน